รื่องหนึ่งคือเรื่องของการรับสมัครงานนะครับเชิญชวนน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่และกำลังมองหางานกันอยู่นะครับขณะนี้ทางท่านทางด้านของกลุ่มปตทได้มีการเปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาจบใหม่กว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย อัตรานะครับโดยที่บริษัทปตทจำกัดมหาชนเปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาจบใหม่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย อัตราผ่านโครงการ Restart Thailand รวมพลังสร้างรอยยิ้มให้คนไทยโดยร่วมกับบริษัท Business Services Alliance นะครับจำกัดซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มปตทเปิดรับนิสิตและนักศึกษาจบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกสิบสาม วุฒิปวส ปริญญาตรีถึงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย อัตราในตำแหน่งงานทั้งผู้ช่วยสอนพนักงานทั่วไปพนักงานพัฒนาชุมชนพนักงานปฏิบัติงานเพิ่มพื้นที่สีเขียวบริการจัดการข้อมูลและพนักงานขายบนดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับในสถานที่ปฏิบัติงานพื้นที่ทั่วประเทศอัตราเงินเดือนครับสำหรับวุฒิปวสเริ่มที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสัญญาจ้างเริ่ม หนึ่ง มกราคม หกสิบสี่ สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ สนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที บี เอส เอ ดอท คอม นะครับ
ค่ะ นะคะ